สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะวง No More Tears อัลบั้ม Yellow Light นะครับ หน้าปกจะมีพี่ฟักแฟง พี่เม้ง พี่ชาย พี่เต้ แล้วก็พี่ไอซ์ยืนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ชื่อวง No More Tears อยู่นะครับ แล้วก็มุมซ้ายจะเขียนว่าคาราโอเกะ No More Tears Yellow Light นะครับ มุมซ้ายบน มุมขวาจะเขียนว่าคาราโอเกะ แล้วก็มีรูปไมค์แล้วก็มีตัว K แบบนี้นะครับ ส่วนข้างล่างอ่ะจะเขียนว่า Yellow Light นะครับ ซึ่งเป็นชื่ออัลบั้มเขา มุมซ้ายล่างก็จะเขียนว่า Genie Record แล้วก็ ยี่สิบห้า ปี จี เอ็ม Grammy รูปยิ้มนะครับ ซึ่งจะมีสีที่แตกต่างกันออกไปมาก อันนี้ราคาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ส่วนตรงนี้ก็จะเขียนว่า Home Karaoke บ้านสีเขียวกับ Karaoke for Commercial ตึกสามสี แล้วก็มี วี ซี ดี คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษแบบนี้นะครับ ส่วนข้างปกก็จะเขียนว่า Video ซี ดี Karaoke No More Tears Yellow Light แล้วก็จะมีเลขรหัสแผ่นแล้วก็สงวนลิขสิทธิ์อยู่ไว้นะครับสงวนลิขสิทธิ์ตุลาปีห้าหนึ่งนะครับ ข้างหลังปกก็จะมีชื่อเพลงรายชื่อเพลงปกตินะครับแล้วจะมีคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม แล้วก็จะมี Mango Tear Producer by โดยพูนศักดิ์จตุรบุญหรือพี่ออฟ Big Ass นั่นเอง แล้วก็มี No More Tears แล้วก็สัญลักษณ์ชื่อวง และนี่จะเขียนว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดาราโอเกะสนุกทั้งร้องสนุกทั้งเต้น โชว์ลีลาเด็ดๆในโลกออนไลน์ ส่วนอันนี้จะเป็นสงวนลิขสิทธิ์ตุลาคมปีห้าหนึ่งรหัสแผ่นนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี วัน Capability Power Color Compact Disc Digital Video แล้วก็จะมีรายชื่อบริษัท เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายโดย จี เอ็ม Grammy แล้วก็ที่อยู่ของบริษัทแบบนี้นั่นเองจะจะมี สองพันแปด จี เอ็ม Grammy พี ซี แอล นะครับ วันที่ผลิตคือ สิบห้า กันยายนปี ห้าหนึ่ง วันวางจำหน่ายคือ สิบสี่ ตุลาคมปี ห้าหนึ่ง นะครับ วิธีใช้เพื่อดูและฟังจำนวน สิบ เพลง ส่วนอันนี้จะเป็นใบอนุญาตนะครับ No More Tears อัลบั้ม Yellow Light บริษัท จี เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินเหมือนเดิม เลขรหัสคือกทศูนย์ สอง เก้า หก แปด สาม ห้า หนึ่ง ผู้รับรองสำเนาแบบนี้นะครับ ข้างในนี่ครับ เปิดมาก็จะเป็นรูปแผ่นสีชมพูกับสีเหลืองแล้วก็สีดำตัดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย No More Tears Yellow Light แบบนี้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ชื่อวงชัดเจน แต่มันทึบหน่อย อันนี้จะเขียนว่า Compact Disc Digital Video เอ็ม จี เอ จี เอ็ม Grammy G Record แล้วก็ วี ซี ดี Karaoke แล้วก็บ้านสีเขียวกับตึกสามสี แล้วก็เลขรหัสแผ่นกับใบอนุญาตนะครับ แล้วมีเขียนคำว่า Yellow Light ส่วนอันนี้ข้างล่างเนี่ยจะมีคำเตือนของตึกสามสีอยู่นะครับ อ่า อันนี้จะเป็น ท่านสามารถนำไปแพร่เพื่อเผยแพร่เสียงแพร่ภาพได้นะครับ ถ้าได้รับอนุญาตไปเรียบร้อยแล้ว บ้านสีเขียวกับตึกสามสีก็อ่านเอาเองนะครับ ผมจะมาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไร อ่า อันนี้จะเป็นรูป วอลเปเปอร์ ในอัลบั้มนี้นะครับ แล้วก็จะมีรายชื่อเพลงว่าใครเป็นคนแต่งเพลงนี้และใครเป็นคนเรียบเรียงเพลงนี้นั่นเอง อ่า ถ้ากางออกมามันจะเป็นนี่นะครับ จะเป็นรูปพี่ๆวงนวาเทียอยู่นะครับ ก็มีแค่นี้เอง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะ ไอ้ที่มันน่านำเสนอให้รีวิวให้ชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ